สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับพบเจอกันตอนเที่ยงๆนะฮะคุณผู้ชมวันนี้นะครับเรามีลูกชิ้นครับเราจะมากินลูกชิ้นด้วยกันวันนี้เป็นลูกชิ้นควายนะครับผม
เอ็นไหมลูกชิ้นเอ็นลูกชิ้นเนื้อควาย
เนื้อ
เนื้อครับผมไม่มีเอ็นนะครับผมเป็นลูกชิ้นควายอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ จะหันมาทำไมล่ะโอ้ ควายแล้วหันมาทางผมเลย
เอา ก็บอกให้รู้ไง
เออรู้แล้ว
ก็
ก็หัน
บอกก็รู้แล้วไม่ต้องหันมา
ก็หันมาคุยด้วยไง
ก็หันมาคุยด้วยนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นลูกชิ้นควาย
ลูกชิ้น
อืม
อืม
ควายไง
อืม
โอเคเดี๋ยวเรามากินกัน
เออ
<laughs> คุณผู้ชมวันนี้มีหลายไม้นะเราต้องกินให้หมดนะทุกคน
นี่
ฮะ
โอ้
กินให้หมดไหม
เยอะอ่ะนี่
อ่าเยอะเขาท้องใหญ่อะเออ อืม
หมดก่อนเนี่ย
ตัดแล้วไม่รอแล้ว
อืม
หอมนะ
อร่อยไหม
หอมน้ำจิ้ม
อร่อย
อืม
อืม
เป็นไงน้ำจิ้ม
แซ่บ
สุดยอด
น้ำจิ้มเด็ด
โอ้โห
อืม เห็นบอกว่าชอบผักก็เลยมาให้เยอะ
แม่ วันวันที่ว่าวันที่ว่าแบบมีอะไรแบบแซ่บๆแบบพี่เกมต้องเอามาเยอะๆ ที่ว่าแบบอร่อยอะอร่อยถูกปากผมอะ
อืม อืม
อือหือ
น้ำจิ้มแซ่บมาก
อือหือ
ผมมาชอบลูกชิ้นเนื้อ มันจะมีรสชาติแบบ
เนื้อ
มันหอมหอมอ่ะ
หอมเนื้อ
ไม่เหมือนลูกชิ้นที่แบบลูกชิ้นหมูลูกชิ้นแป้งอะ
อืม ลูกชิ้นแป้งไม่อร่อยเนาะ
ไม่อร่อย
<laughs> มาครับคุณผู้ชม กินด้วยกันครับผม อืม
ลูกชิ้นเนื้อหอมๆครับผมทุกคน
อืม
เหมือนได้กลิ่นมะนาว
ผักมีผักบดแล้วนะครับผมแล้วก็
หึ
ผักอ่า อะไรนะเนี่ย
อร่อย
ผักสลัด
ผักบดแล้ว
ทำไม
อืม <laughs> ผักผักบดเอ่อผักอะไรนะ ผักชี <laughs> ผักบดแล้ว
ผักที่ ผักบดแล้ว คือไม้อะพี่เกม
ไม่ได้นับเลยครับผม
โอ้โห
อือหือ อันนี้น้องเที่ยวบอกใครล่ะ
เอ็นมาเหรอ เฮ้ยทำไมอันนี้มันมันอันเล็กอะ
ไม่
มีสองยี่ห้อซื้อมา
ซื้อมาย่างเองกะ คิดว่าคิดว่าซื้อมาตั้งแต่ตลาด
อันนี้นึ่งครับผมไม่ได้ย่าง
<laughs>
ง่ายดี
แต่เขาว่าถ้าถ้าย่างจะหอมกว่านี้
หืม
ไม่มีแตงวันนี้ ขาดแตงกวา ไหนลูกใหญ่ไม่เอาแล้วงั้นนะ
นน
อืม
เอาลูกเล็กดีกว่า
นนนนกลัวพี่เกมบ่นเนี่ย กลัวไม่กินกลัวพี่เกมบ่นว่าไม่กินผักนะ รีบยัดผักอย่างไวเลย
กินเยอะผักอะ ช่วยให้ร่างกายได้รับวิตามิน และเกลือแร่แร่ธาตุ
กินอาหารให้ครบห้าหมู่
อืม
จะได้สู้กับโควิดใช่ไหม
<laughs>
แต่วันนี้ก็ไปฉีดเข็มสามมาพี่อ่ะ
อืม
ไป
โดนโดนโดนแขนดู <laughs> อันนี้ไม่ได้ฉีดอันนี้ไม่เคยฉีด
อืม เคย ฮะ
อันนี้อ่ะ อันเนี้ย
อืม
ไม้ทิ่มตาพี่ อืม ตอนนี้คือหาแต่ลูกชิ้นน้อยอะทุกคน
อร่อย
ลูกเล็กๆอ่ะ
เนี่ยเนี่ยอ่ะ
มันแน่นกว่า
อ่ะ
มีมีเยอะฝั่งนี้ก็มีเยอะ น้ำจิ้มแบบเข้มข้นมากครับทุกคนนี่ มาครับผม ลูกชิ้นเนื้อหรือว่าลูกชิ้นควายนะครับผม
นี่ควาย
เยี่ยม อืมลูกเล็กอยู่ข้างล่างหมดเลย
เหลือแต่ผักชีแล้วตอนเนี้ย ผักสลัดหมดแล้ว มีคนกิน
ใครกินอ่ะ ผมยังไม่ได้กินผักเลยอ่ะ
ขาดแตงครับผม ลืมแตงได้อะ ไปตลาดแล้วอะ
อืม
ต้องต้องเอาแต่งบ้านน้องมา
อ๋อไม่เหรอ
เอ๊ะขนาดนี้เหรอ
อือแตงยังไม่ไงเหรอ
โอ้
แกงอะไรวะ
แตงบ้านนนท์มีไหม
แต่งบ้านน้องขนาดนี้
ไม่ได้ปลูก
เหรอ มันไม่ได้ปลูกน้องไม่ได้ปลูก
แน่นกว่าลูกชิ้นหมูเยอะเลย
ลูกใหญ่มันนุ่มมาก
มันมีแบบอร่อยกว่านี้อีกใช่ไหมครับผมที่เขามาทำเป็นลูกชิ้นแชมป์อ่ะ ที่มันมีเครื่องเทศแบบกัดไปแล้วมันหวานมัน
ใช่ ที่เขาไปกินกันนะเดี๋ยวใช่ไหม
อืม
ลูกชิ้นหวาน เป็นยังไงอ่ะ
เนื้อมันจะหวานมันมีพริกไทยมีอะไรเครื่องเทศแบบเข้มข้นมีกระเทียมอืม
เครื่องเครื่องของเขาอะ
กัดไปแล้วกลิ่นควายมันจะออกแบบแรงมากเลยครับ
นี่อะไรกินควาย
กลิ่นของกลิ่นของเนื้อกลิ่นของเนื้อควายครับผมมันจะออกแรงมากเลยนะครับเวลาเรากัดไปเนาะ
มันไม่เหม็นสาบอ่ะ
อืมอร่อย
เนื้อควาย
หอมหอม
ก็ไม่เคยกินหรอกลูกชิ้นแชมป์อ่ะที่มันเป็นลูกชิ้นเนื้อควายอ่ะ
เฮ้ยอย่าเน้นดิ
ก็ยังไม่รู้นะว่าเขาหลอกด่าอยู่เนี่ย
รู้ตั้งแต่แรกก็ตั้งแต่พี่เกมเน้นอ่ะ
ไม่ได้ด่า พี่ไม่ด่าเลยพี่ก็พูดตามความเป็นจริงเนี่ย
อ๋อ อืม
ไม่เคยกินใช่ไหมลูกชิ้นแชมป์เดี๋ยวเย็นนี้ไปออกไปกินเลยลูกชิ้นแชมป์เนี่ย
โอเค อืมบ่
ลูกชิ้นควาย
ได้รู้จักลูกชิ้นควายนะครับผม
ควายที่โดนหลอกออกไปกินก๋วยเตี๋ยว
อืมอันนี้อร่อย อืมผักเอาให้หมด
เอาแล้วพี่เกมไม่กินอ่ะ
กินเขาหยิบมาให้เนี่ย
ฟังนี่เป็นกรรม
ลูกใหญ่พี่ยังไม่ชอบ ชอบลูกเล็กแน่นกว่า
ชอบอะไรเล็กๆใช่ไหมพี่เกม ไม่ชอบอะไรใหญ่
มันจะแน่น มันจะแน่นหนึบ
อืม
ใหญ่ๆแท้มันของปลอมไง
มันกวาง
ใช่
แป้งมันเยอะไง
อืม
เขาผสมแป้งเยอะครับทุกคนมันไม่แน่นนะครับผมไม่มีเนื้อไม่มีเอ็น ถ้าลูกเล็กอ่ะมันจะ
แน่น
มันจะแน่นเพราะว่ามันกระชับนะครับผม
ใช่มันฟิตครับ
มือเอาอือ
อื้อหือ ลมออกจมูก
อือ อือหือ อือ
หืม
ลมออกจมูก
แล้วตอนหายใจลมไม่ออกจมูกอะ
ปกติไม่จะออกปากไงเวลาแบบเรือออกมาเงี้ยจะไม่อยากเปิดปากเคี้ยวอยู่ งงไปดิ งงไปดิ งงไปดิ
กินอะไรดีกว่า เอาอันใหญ่ใครชอบ
ผม
อันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่ อันนี้เล็ก
ใหญ่เล็กใหญ่
นี่อันนี้อันนี้แน่นที่สุด
แน่นเนาะ
กัดทำไม
อันเล็กเนี่ยเล็กที่สุดเลย
อืม
คุณผู้ชมน้ำจิ้มก็เด็ดลูกชิ้นก็เด็ดนะครับผม
คนก็เด็ด
คนก็เด็ดนี่
เด็ดผักชีออกมากิน
อืมอืม น้ำจิ้มอยู่นี่หมดเลย ยกแต่ขาละ <laughs> เอาไม่ใช่เหรอผัก
คนละครึ่ง
อือหือ
อืม มนุษย์ผัก อืมอืม
มอมเลยอ่า
อืม
อย่าให้เหลือ กว่าจะโตขึ้นมาเป็นผักใช่ไหมครับทุกคน ต้องพรวนดินกี่รอบใส่ปุ๋ยกี่รอบรดน้ำกี่รอบ
อืม อืม
นะ ไหนต้องเก็บแพ็คมาขายอีก
อืม อืมกินก่อน
เหมือนเราโดนหลอกให้กินลูกชิ้นยังไงไม่รู้เนี่ยเหมือนเราโดนหลอกให้กินผักยังไงไม่รู้
อืม นี่เกมนี่ยัดแต่ลูกชิ้นเห็นกินผักมานิดเดียว
พี่โตแล้วอะ
อ้าวเกี่ยวอะไรกันนะ
เฮ้ย
ยิ่งอายุเยอะก็ต้องกินผัก
ใครบอกอายุเยอะ
เปล่า นั่นเนี่ย
หืม ใครบอกอายุเยอะ
ยังสิบแปดอยู่เลยเนาะ
อืม
อืม แกกันไม่ปีสองปีมันบอกอายุเยอะ
ก็
เดี๋ยวบ้องหนีบเลย
ก็ ใช่โตยิ่งโตก็ยิ่งต้องกิน
ทำไมอ่ะ
แล้วร่างกายจะได้แข็งแรงไง
แข็งแรงอยู่แล้วโตแล้วอ่ะ คนไอ้มะไอ้ไม้นึง
โดนเบียดมากเลย
ไอ้ไม้นึง
งัดอย่างนี้นะไอ้นะ
ได้โตไง
เอา
อืม
อื้อหือกลางพูดเลย
จะได้ต่อ <laughs> จะได้ต่อ
อืม นี่ยังโตไม่พอ
ยังยัง
นี่ยังอ้วนไม่พอเหรอ
อีกนิดนึง อีกนิดนึง
นี่
อืมอิ่มพอดีครับผม
อือหือเอ็มเลยเอาอีกไม้หนึ่ง
พอแล้วอิ่มพอดีเลย
โอ้
นั้นลูกเล็ก
อืม อืม
อืม
เป็นไงลูกชิ้นควายอร่อยไหมวันนี้
โอ้ยไอ้ หลบละ
เนาะ
ฮะ
อร่อยไหม
อร่อย
กลิ่นเป็นไง
กินก็อร่อยอร่อยอ่ะ
อร่อยคือกลิ่นแบบ
กินหอมกินหอม
หอมๆ โอเคครับ
เนี่ยหอมของควาย
เฮ้ย หลบต้องหลบ
โอเคครับผมเดี๋ยวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับลูกชิ้นควายก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ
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 อุ้ย
จ้าข้าวโพดข้าวโพดนอนรอเอาให้
ลูกชิ้นควาย
อ้าวกด
ข้าวโพดทำ
คุณนาย
ไปไปเลยไป
ไปแล้วโอ้โดนก็